จอดจอดจอดก็นั่งจอดก็
เอ้าจอดที่หยังยาย
แม่สิกินข้าว
ห่วย พ่อเขามานำบ่อยู่
พอเขามานำแม่สิกินข้าวกลางทางนี่นะ
หิวข้าวแล้วบ่อยู่
หิวข้าวไว้เมื่อยมันสวยล่ะ
โอ้ บ่ทันได้ฮอดเถียงอยู่
บ่บ่หันนี่ก็เอากินข้าวกัน
ทางกินข้าวซะก่อนยายหิวข้าวต้นตา
อืม หิวข้าวกันกินข้าวกันกินกับบักเทือเรียน ต่อไปว่าจะได้กิน
เอ้า ไม่ได้กินข้าวกลางทางเจ้าก็มานั่งกลางหนทางพร้อมบ่อยู่
บ่เดี๋ยวจะมากินข้าวกลางทาง
โอ้ยรถเพิ่นสิบ่ทันมาซั่นบ่ กินน้ำอยู่บ่ต้นปัน กินข้าวกลางทาง
กินกิน กินมา
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวข้อยเก็บรถก่อนเด้อกินหา โอ้ย ยายเนาะตามสบายใจยายอีกแล้ว
อืม อืม ยายหิวข้าวกินไหมล่ะ
พ่อเขามากินกลางทางแล้วอ่ะ
อืม เอาของมากินกลางทางยายหิวข้าว
อืม ฮะ โอ้
อืม
อิ่มละตีกินข้าวกลางทาง
แซ่บกินข้าวกลางทางนี่มากินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ